คบกันย่างมาคบย่างตอนนี้วันนี้วันเกิดนันเงเพวกเราะใจเย็นใจเย็นพวกเราเลยมากินหมูก,ะกระทะกันเสร็จแล้วเราก็มาร่วมกันตัดเค้กมาเกิดอายุเท่าไหร่คะอายุเขาเท่าไหร่ครับผมป้าสามสิบเจ็ด

need